มีคนถามผมเยอะมากครับ เฮ้ย อยากเลือกหุ้นจะเลือกยังไง จะเอ่อเลือกหุ้นแบบไหนดี จริงๆแล้วการเลือกหุ้นเนี่ยมันมีหลายวิธีมาก วิธีแรกเลยครับ price หรือเลือกหุ้นจากสิ่งที่เรียกว่าราคา ราคาหมายถึงว่ากฎเกณฑ์ของราคาเป็นแบบไหน อ่า สูงกว่า สองบาท หรือต่ำกว่า สองบาท อ่า คุณสามารถเลือกได้ คุณเลือกกฎเกณฑ์ได้ครับ สิ่งแรกเลยผมมักจะพูดเสมอคือ สมมุติว่าวันนี้ราคาหุ้น สี่ร้อย บาทเนี่ย ไป แปดร้อย เนี่ย ยากไหม ถ้า สองร้อย ไป สี่ร้อย อ่ะ อ่ะ ยากไหม อะไรยากกว่ากัน ระหว่าง สี่ร้อย ไป แปดร้อย กับ สองร้อย ไป สี่ร้อย อะไรยากกว่ากัน แน่นอนผมเชื่อว่าทุกคนก็จะพูดแบบเดียวกันว่า หนึ่ง ยากกว่าคือ สี่ร้อย ไป แปดร้อย ถูกปะ โอเคไหม อ่ะ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา งั้นถ้าผมลงลึกขึ้น ผมบอกว่า อ่ะ ถ้าอย่างนั้น สอง บาทไป สี่ บาทอ่ะ เออ สอง บาทไป สี่ บาทกับ สี่ร้อย ไป แปดร้อย อะไรยากกว่ากัน ก็คือ สี่ร้อย ไป แปดร้อย ยากกว่าอยู่แล้ว ถูกปะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ครับ คุณสามารถเลือกหุ้นจากราคาได้ แต่แน่นอนถ้าคุณลงลึกไปอีก ระหว่าง ห้าสิบ ตังค์ไป สอง บาทกับ สี่ร้อย ไป แปดร้อย อ่ะ อะไรยากกว่ากัน สี่ร้อย ไป แปดร้อย ยากกว่าด้วยซ้ำถูกปะ คุณเคยเห็นหุ้นราคา ห้าสิบ ตังค์ไป สอง บาทปะ เคย แต่ สี่ร้อย ไป แปดร้อย คุณจะเห็นสักกี่ตัวครับ ซึ่งแม่งน้อยมากถูกปะครับ เข้าใจสิ่งพูดถูกไหม ไอโซนเนี้ยผมเรียกว่าเลนแชมป์นะครับ เลนแชมป์ ซึ่งคุณสามารถใช้ราคาในการเลือกหุ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็แค่เลือกเกณฑ์ครับ คุณอยากเลือกรุ่นเล่นหุ้นแบบ สี่ร้อย ไป แปดร้อย สองร้อย ไป สี่ร้อย สองร้อย ไป เอ่อ สอง บาทไป สี่ บาท หรือ ห้าสิบ ตังค์ไป สอง บาทก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเลือกหุ้นเนี่ย วิธีการเลือกหุ้นอันแรกเลย เลือกที่ price นะครับ หรือราคาก็ได้ โอเคไหม สิ่งที่คุณต้องเข้าใจก่อนคือมันมีความเสี่ยงสูงมากๆนะ โอเคปะ มันมีความเสี่ยงสูงมากๆ ถ้าคุณพูดถึง ห้าสิบ ตังค์ไป สอง บาท ระหว่าง สี่ร้อย ไป แปดร้อย ถามว่ามันยากไหม ยาก แต่ปัญหาคืออะไรครับ มันขาดทุนมันก็ขาดทุนน้อยด้วย เพราะทำไมมันยาก เพราะมันขึ้นยาก ถ้ามันขึ้นยาก มันก็ลงยากด้วย หมายความว่าคุณขาดทุนก็ยากด้วย นึกออกไหมครับ หรือขาดทุนน้อยนั่นเอง
สวัสดีครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอที่คุณดูไปเมื่อกี้เนี่ย คุณคิดว่ามันมีประโยชน์ แล้วคุณอยากได้ความรู้ด้านการลงทุน แนวคิดดีๆในการลงทุนในตลาดหุ้น ผมอยากให้คุณนะครับ กด subscribe ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งไว้เพื่อดูวิดีโอถัดๆไปนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดความรู้ดีๆ เพราะฉะนั้นไว้เจอกันครับ